สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ก็วันนี้ มา ขุด บ่อบำบัด เอาสิ่งปฏิกูลนะครับ ให้กับ คุณพ่อนะครับ แล้วก็น้องชาย เสี่ยแม็กนะครับ ที่ บ้าน โนนมี นะครับโคกบะค้อ จังหวัดมหาสารคามครับ แล้วก็ ขุด วัตถุเหม็นไว้ติดอยู่ครับ <laughs> เป็นบ่อบำบัดนะครับ สิ่งปฏิกูล ก็ขนาด 8 คูณ 6 เมตร ลึก 3 เมตรนะครับ ก็ ราคากันเองครับ 8,000 บาทนะครับ วันนี้รับหน้าที่ขุดโดยน้องแมนครับ นะครับ ควบคุมเจ้าส้มจี๊ดนะครับ ก็ บ้านตัวเองเลยครับ บ้านน้องแมนก็อยู่บ้านหนองบัวโนนมีนะครับก็เลย แหวรถมานะครับ พร้อมกับเสี่ยเต้ยครับมาผู้ควบคุมงาน ฝนตกครับ ฝนตก น้ำ ขังเลยเพิ่งหยุดเมื่อกี้แล้ว ตกตกหยุดหยุดครับหยุดหยุดตกตก ครับ ก็น่าจะอีกไม่เกิน ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ ขอบพระคุณน้องชายขอบพระคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ไว้วางใจเรียกใช้บริการนะครับสมคิด ทีมงานเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ยางมาตะบุญครับสมคิดกับยางมาเกือบ300 เมตรนะครับ เเลยเขามาบ่ได้นะครับทาง เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ ก็ น้องแมนก็เอาส้มจี๊ด เดินมาเลยครับ ประมาณ300 เมตร 200-300 เมตรนะครับก็ เพื่อ ที่จะเข้ามาขุดนะครับ วันนี้ก็ โอ้ย ดินก็วิ่งไม่ได้นะครับ ต้นไม้เพิ่นไหม ไอ้บ้าเอ้ย เป็นยังแพงอยู่ ดินก็วิ่งไม่ได้ครับ ก็ มาขุดครับมันนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้นะครับพามา ดู ส้มจี๊ด นะครับทำงาน นี่ครับรถสภาพรถ2 ปีครับ ตอนนี้ก็ 8,000 ชั่วโมงพอดีนะครับ สีสันเสียงเครื่องก็ยัง นิ่มๆอยู่นะครับเป็นยังบุญยังคุ้นครับคำคุ้นครับ ไม่ค่อยได้ซ่อม นะครับไม่ค่อยได้ซ่อม ดีครับ คือได้ รถดีอยู่หรอกนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ